สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะกับครูนกประภาสีก้อนบุปผาในรายวิชาวิทยาศาสตร์ป .สาม ค่ะ วันนี้คุณครูนกก็จะพานักเรียนมาทบทวนหน่วยการเรียนรู้ที่ สาม วัสดุในชีวิตประจำวันของเรากันนะคะ เรื่องที่ หนึ่ง การประกอบวัตถุและการเปลี่ยนแปลงของวัสดุ ตั้งแต่หน้าที่ ห้าสิบห้า ถึง ห้าสิบแปด กันเลยนะคะ อ่า เด็กๆเปิดไปหน้าที่ ห้าสิบห้า ไปเรียนรู้พร้อมกันกันเลยค่ะ อ่า เด็กๆเห็นอะไรคะในหน้าที่ ห้าสิบห้า มีเด็กๆอยู่ สาม คนกำลังนั่งทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ กำลังต่อบล็อกไม้นะคะ ให้เป็นรูปต่างๆนั่นเอง เห็นไหมคะ บล็อกไม้ชุดเดียวสามารถต่อเป็นรูปต่างๆ ได้ต้องหลากหลายรูปแบบเลยใช่ไหมคะ ตามคุณครูไปดูหน้าต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาต่อกันที่หน้า ห้าสิบหก กันเลยนะคะ ข้อที่ หนึ่ง การประกอบวัตถุชนิดใหม่จากชิ้นส่วนย่อยค่ะ สิ่งของเครื่องใช้และวัสดุรอบตัวเราบางอย่างทำมาจากวัสดุเพียงชนิดเดียว เช่น กล่องกระดาษ ก็ทำมาจากกระดาษทั้งหมดเลยนะคะ แก้วน้ำ ในภาพก็ทำมาจากเซรามิกค่ะ ยางลบ ก็จะทำมาจากยางเพียงชนิดเดียว แต่บางอย่างอาจจะประกอบมาจากวัสดุต่างชนิดกันนะคะเด็กๆ อย่างเช่น เสื้อเชิ้ต มีวัสดุที่เป็นชิ้นส่วนย่อยที่สามารถนำมาแยกออกจากกันได้ เช่น ผ้าที่ใช้ในการตัดเย็บนะคะ กระดุมที่เป็นพลาสติกใช่ไหมคะ แล้วก็ด้ายที่เป็นตัวยึดติดเสื้อผ้าเข้ากันนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆพอจะเข้าใจมากขึ้นหรือยังคะ หลังจากนั้นคุณครูก็จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมด้านล่างในหน้าที่ ห้าสิบหก กันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ภาพที่หนึ่ง เด็กๆเห็นเป็นภาพอะไรคะ ไปดูแนวทางในการตอบกันเลยนะคะ สิ่งของนี้คือ หมอนนั่นเองค่ะ ประกอบขึ้นจากชิ้นส่วนย่อยใด อย่างคุณครู คุณครูคิดว่ามันน่าจะประกอบขึ้นจาก ผ้า ด้าย และใยสังเคราะห์หรือนุ่นนั่นเองค่ะ เด็กๆคิดเหมือนคุณครูกันไหมคะ เราจะมาต่อกันในข้อที่สองกันเลยนะคะ อ่า เด็กๆไปดูภาพด้านซ้ายมือเหมือนเดิมนะคะ หรือว่าดูในหนังสือของเด็กๆได้เลยค่ะ ทำไปพร้อมๆกันนะคะ สิ่งของนี้คือ เอ๊ะ เด็กๆเห็นเป็นภาพอะไรคะ ไปดูแนวทางในการตอบกันเลยค่ะ คุณครูเห็นเป็นภาพเรือค่ะ ประกอบขึ้นจากชิ้นส่วนย่อย อ่า อย่างคุณครูอาจจะคิดว่ามันน่าจะประกอบขึ้นจาก ผ้าใบ เชือก และก็ไม้ค่ะ ตรงที่เป็นตัวเรือนั่นเองค่ะ เด็กๆคิดเหมือนคุณครูกันไหมคะ ค่ะ เราก็จะมาต่อนะคะ ในหน้าที่ ห้าสิบเจ็ด กันนะคะ วัตถุบางชนิดทำมาจากชิ้นส่วนย่อยหลายส่วนเข้าด้วยกัน หากเรานำชิ้นส่วนย่อยๆแต่ละชิ้นออกจากกัน เราจะสามารถนำไปประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ เด็กๆดูกันเลยนะคะ วันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องการประกอบวัตถุจากชิ้นส่วนย่อยในหน้าที่ ห้าสิบเจ็ด เด็กๆต้องเปิดไปดูนะคะ ถึงจะเข้าใจ จุดประสงค์นะคะ จุดประสงค์ก็คือแยกส่วนประกอบของวัตถุออกจากกัน และประกอบขึ้นเป็นวัตถุชิ้นใหม่นะคะ เขาระบุปัญหามาให้เราว่า เรานำชิ้นส่วนย่อยๆของวัตถุไปประกอบเป็นวัตถุใหม่ได้อย่างไร อันนี้คือเขาระบุปัญหามาให้เรานะคะ ทีนี้สมมุติฐาน คือเขาให้เราตั้งสมมุติฐานเองค่ะ อย่างเช่นแนวการตอบนะคะ คุณครูอาจจะตั้งสมมติฐานว่า เราต้องแยกชิ้นส่วนย่อยๆออกจากกัน แล้วนำไปประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ อ่า อันนี้เป็นแนวในการตอบนะคะ ไปดูอุปกรณ์ที่เราต้องใช้กันเลยนะคะ หนึ่ง กระดาษสีหนึ่งแผ่น เด็กๆจะเอากระดาษสีสีไหนก็ได้ค่ะ เลือกมาหนึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็สองกรรไกรหนึ่งเล่ม นะคะ หลังจากนั้นก็ไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเขาบอกว่า ตัดกระดาษสีให้มีขนาดและรูปทรงตามที่กำหนด แล้วสังเกตรูปร่างของกระดาษ อ่า อย่างเช่น ถ้าอย่างในคลิปก็คือภาพด้านขวามือนะคะ อ่า กว้าง สิบ เซนติเมตร ยาว สิบ เซนติเมตร ให้นักเรียนตัดตามรอยปะที่กำหนดได้เลยนะคะ สอง ออกแบบและประกอบกระดาษที่ถูกตัดตามข้อที่หนึ่งให้เป็นรูปร่างต่างๆมาสองรูป นะคะ ให้นักเรียนออกแบบค่ะจะจัดเป็นรูปอะไรก็ได้ที่นักเรียนสร้างขึ้นมาเป็นภาพใหม่ จากชิ้นส่วนที่เราตัดตามรอยปะได้แล้วนะคะ สร้างขึ้นใหม่ให้มาเป็นสองรูปนะคะ แล้วนักเรียนก็จะไปวาดรูปภาพนั้นน่ะลงไปในหน้าที่ ห้าสิบแปด ค่ะ โดยกำหนดรูปภาพขึ้นมาเอง จากการที่นักเรียนต่อชิ้นส่วน ที่นักเรียนตัดออกมานี่แหละค่ะเด็กๆ เดี๋ยวครูจะพา ไปดูแนวทางที่คุณครูจะไปต่อ ลงไปในหน้าที่ ห้าสิบแปด กันเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่คุณครูนะคะ ตัดกระดาษในรูปด้านซ้ายมือนะคะ ออกมาต่อกันด้านนอกแล้ว คุณครูก็สามารถสร้างรูปภาพได้หลากหลายรูปภาพมากเลยค่ะเด็กๆ หลังจากนั้นคุณครูก็เอารูปภาพนะคะ ไปวาดลงในหน้าที่ ห้าสิบแปด กันค่ะ อย่างเช่นภาพที่หนึ่งที่คุณครูต่อได้นะคะ เด็กๆไปดูกันเลยค่ะ ภาพด้านบนขวาเอ่อ ขวามือนะคะ อ่ารูปนี้ก็คือรูปนกค่ะ เด็กๆมองเห็นเป็นรูปนกเหมือนคุณครูไหมคะ คุณครูต่อได้เป็นรูปนกค่ะ ต่อมารูปที่สองนะคะ ด้านล่างนะคะ ก็คือรูปกระต่ายค่ะ เอ เด็กๆมองเป็นกระต่ายเหมือนคุณครูไหมคะ แล้วเด็กๆต่อได้เป็นรูปภาพอะไรบ้างเอ่ย หลังจากนั้นเราก็ไปสรุปกิจกรรมกันด้านล่างเลยนะคะอ่าสรุปผลนะคะ จากการทำกิจกรรมพบว่า เมื่อตัดกระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสออกมาเป็นรูปร่างต่างๆ เราสามารถนำมาประกอบเป็น รูปร่างใหม่ ได้หลายแบบนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากการทำกิจกรรมในหน้าที่ ห้าสิบแปด แล้วสนุกกันไหมคะ เราก็จะมาดูตัวอย่างจากการที่นำวัสดุชนิดเดียวกัน มาสร้างชิ้นงานใหม่ๆได้หลายรูปแบบกันเลยนะคะ ไปดูภาพแรกกันเลยค่ะ พวงกุญแจจากลูกปัดนะคะ สามารถนำมาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ อย่างเช่นนำไปทำเป็นกระเป๋าลูกปัดนั่นเองค่ะ หรือเด็กๆอาจจะเห็นที่เขานำไปทำเป็นอื่นๆอีกมากมายเลยใช่ไหมคะ เราก็จะมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันเลยนะคะ เด็กๆเห็นภาพด้านซ้ายมือไหมคะ ฝาชีที่ทำจากหวายค่ะ สามารถนำมาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ จากวัสดุชนิดเดียวกัน ซึ่งนำมาสร้างเป็นตะกร้าหวายนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเรียนในวันนี้สำหรับวันนี้ครูนกก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ